เด็กชายอานนท์ที่ถูกรถชนอยู่ห้องไหนคะ
โดยรวมไม่น่าเป็นห่วงครับ กะเก่งนะมึงอ่ะ
แน่นอน
นี่มันอะไรกันคะคุณหมอ
คือไอ้หน้าหล่อคนนี้เพื่อนสนิทผมเองครับชื่อไทม์
เพื่อน ขับรถชนเด็กนี่มันน่าชื่นชมตรงไหนคะ
ใจเย็นก่อนนะครับคุณครูครับคือถ้าเพื่อนผมไม่ตัดสินใจทำแบบนี้เนี่ยน้องอานนท์ต้องเจ็บหนักกว่าเดิมและจะมีคนเจ็บมากกว่านี้ด้วยนะครับ คือไอ้ไทม์เพื่อนผมอะครับมันขับรถมาครับ มาเห็นคุณยายจูงหลานข้ามทางม้าลาย น้องอานนท์ก็ขี่จักรยานมาอีกฝั่งหนึ่งตาดูแต่มือถือครับก็เลยไม่เห็นว่ายายกับหลานเดินสวนมา ไอ้ไทม์เพื่อนผมเนี่ยมันนึกรู้แน่ครับว่าน้องอานนท์ต้องขี่จักรยานชนยายกับหลานนะครับ มันก็เลยบีบแตรเตือนนะครับแต่ว่าน้องอานนท์ใส่หูฟังครับก็เลยไม่ได้ยินไอ้ไทม์มันเห็นท่าไม่ดีอะครับก็เลยเลื่อนรถเข้าไปขวาง เหตุการณ์ก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ ที่มันกล้าตัดสินใจทำแบบนี้เนี่ยเพราะเห็นว่าน้องอานนท์เขาใส่หมวกกันน็อกนะครับถึงล้มก็ไม่เจ็บมากแต่ถ้าปล่อยให้ชนยายกับหลานเนี่ยสองคนนั้นเจ็บหนักแน่เลยครับ
จริงเหรออานนท์
จริงครับ
คุณเดี๋ยวก่อน
ชื่อไทม์ไม่ได้ชื่อเดี๋ยวก่อน
ค่ะ คุณไทม์ คือ
คือ
ฉันเข้าใจคุณผิด
แล้ว
ฉันขอโทษ
อืม
ฉันทำผิดฉันก็ต้องขอโทษ แล้วก็ ขอบคุณนะคะที่คุณช่วยให้น้องนนท์ไม่ต้องชนยายกับหลาน ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
ก็
มีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉัน
IQIYI。